ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับคลิปนี้ได้แม่ลูกมาเปิดแบงค์คือเก่าครับแม่เมื่อนี้ อ่าเป็นแม่ลูกเล่เล่ตัวผู้ครับแม่ผสมแล้วสิบห้าเมื่อ อ่าแม่นี่ท้ายสูงร้อยยี่สิบบวกลบบ่เกินสามครับบ่เกินสามบ่เกินสอง มันได้ร้อยยี่สิบอยู่ครับแต่ว่าอ่าเผื่อไว้ครับบวกลบบ่เกินสาม นี่ครับเป็นแม่ลูกที่สี่ในท้อง แม่ผสมล่อผ่านรอบครับแม่นี่ผสมล่อผ่านรอบลูกอายุสี่เดือน แม่ผสมได้สิบสี่สิบห้ามือเพิ่นว่าล่อผ่านรอบครับ เป็นแม่ลูกที่สี่ในท้องเด้อครับพี่น้องอยากมีอายุแน่จักหน่อย อ่าแม่นี่ กับลูกลูกเล่ลูกผูตัวเล่เล่อ่าผมเปิดไว้ สามหมื่นสองพันห้าร้อย อ่าบวกไก่ส่งฟรีครับพี่น้อง โคมนี่เปิดไว้สามหมื่นสองพันห้าร้อยบวกไก่ส่งฟรีเด้อครับพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจก็ โทรมาครับศูนย์เก้าสองแปดศูนย์สองสามเก้าศูนย์สี่ครับหนุ่มรถเข็นครับ ยินดีรับสายพ่อแม่พี่น้องที่สนใจ เอางัวไปเลี้ยงครับนี่ครับหรือว่าพี่น้องจะเข้ามาส้มตัวจริงก็อยู่บ้านโนนสูงตำบลหน้าเวียงอำเภอเสนางคานิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับเบิ่งครับตาลูกนี่ก็ พอแห้งแล้วครับพี่น้องลูกนี่เลี้ยงไปอีกสี่ห้าเดือนก็เป็นตัวละสองหมื่นกว่าสามหมื่นแล้วครับนี่ เพราะว่าลูกเลี้ยงมันสิใหญ่ใหญ่ไว้ครับเบิ่งครับ เสื้อดีๆอยู่ครับ เบิ่งครับ บ่โดนน่าจะใหญ่ครับ ไปเลี้ยงอีกยักสี่ห้าเดือนขุนใส่หัวอาหารเล่จะราคาแพงกว่า บามันครับเล่ เป็นความต้องการของตลาด ขุนเนื้อ เนื้อไขมันแทรกเบิ่งครับแม่ แม่นี่กับบ่มีตำหนิครับขาบ่ทุกบ่ถอนสวงบ่สุดตำหนิบ่มีครับ แม่ ผมก็รับประกันตำหนิให้ครับพี่น้องนุ่มบ่ตอกบ่ติงครับ เบิ่งครับเป็นแม่ลูกครับ ถ้าอยู่สูงอยู่ ร้อยยี่สิบบวกลบบ่เกินสามครับ เปิดไว้ สามหมื่นสองพันห้าร้อยบ่ไก่ส่งฟรีให้เด้อครับพี่น้องราคานี่นาเลี้ยงนาซื้อครับราคานี่ อาจุงยับมาใกล้ๆกันนะพ่อ บ่อยากให้ลูกกินนุ่มละบานนี่ บ่แม่นสิติดซะบ่เนาะเพิ่นผสมโตมาครับแม่นี่เพิ่นผสมโตมาเพิ่นว่าล่อผ่านรอบเอาไปเลี้ยงแนวท่านผมก็เลย นี่ให้เพิ่น เหมือนกับสงสัยว่าอยากให้ลูกกินนม จุงเยียงน้อยกันนะจุงเยียงน้อยทาไหมทาหันนี่มาอ่าเบิ่งลูกครับ เป็นลูกเล่อายุสี่เดือน แถมในท้องผสมแล้วครับพี่น้องผสมแล้วรอแค่ผ่านรอบเท่านั้น รอผ่านรอบประมาณ ห้ามือหกมือประมาณนี้แหละครับ ประมาณห้ามือหกมือ อ่างไงๆครับท้องใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องเบิ่งกี่ละครับ อ่าตอนนี้น่าจะ ไม่อยากให้ลูกกินนุ่มแล้วครับ อ่าจะเป็น ลูกเล่ น่าจะอยากออกนุ่มแล้วอยากให้ลูกออกนุ่มแล้ว สงสัยจะท้องแล้วจะเลี้ยงลูกได้ท้องเลยไม่อยากให้ลูกกินนุ่มกับบ่จักครับเบิ่งช่ง เบิ่งครับ แม่ลูกลูกเล่ เล่งามๆครับลูกก็งามอยู่ครับใส่ได้ครับลูกนี่ จับได้รูปได้ใบได้บ่พ่อใบให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ อยากหยอกคนบ่ จับเบิ่งรูปเบิ่งแหน่อืมจับได้รูปได้อยู่เด้อครับพี่น้องบาดนี้อ้าว พอเราไปยืนฟังทางพุ่นเบิ่งไปยืนฟังทางพุ่น เออเบิ่งครับพี่น้อง จับได้รูปได้ใบได้เด้อครับเนี่ย ง้อง้อหูดีอยู่ครับ อ่าซื้อสองแถมหนึ่งครับเอาไปรุ่นเอา ซื้อสองแถมหนึ่งให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาครับว่าจะติดบ่ ถ้าผู้ใดมักกะ โทรมาครับศูนย์เก้าสอง แปดศูนย์สอง สามเก้าศูนย์สี่ครับหนุ่มรถเข็นครับ หรือว่าพี่น้องอยากเข้ามาส้มตัวจริงกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลหน้าเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ เขามาเลือกมาส้มเบิ้งได้ครับอยู่นี่มีอยู่สองโคม เบิ้งครับ บ่อยากให้ลูกกินนุ่มแล้วครับเบิ้งส่ง เดี๋ยวจะอัดอาหารเข้าไป ให้กินอาหารกินห้ำแน่กะ เต็งกะตึงขึ้นมาแน่จังหน่อยหรอครับผมว่านี่แม่ลูกคมนี่ นาเลี้ยงนาซื้ออยู่แล้วครับพี่น้องซื้อไปกับบ่ขาดทุนนะครับเพราะว่าขายก็ขายในราคาเนื้อ ราคาเนื้อครับเบิ้งครับ แม่กะ ก็ยังสดดีอยู่ครับอายุกะหลายอยู่แต่ว่ากะแม่ก็ยังสดดีอยู่ บ่เสาบ่หมองเกินไป ยังให้ลูกได้ดีอยู่ครับให้ลูกได้อยู่อีกประมาณจักสี่ห้าตัวพอแล้วครับผมว่าแต่ว่าการซื้อไปแล้ว บ่เอาหญ้ากินนี่เลี้ยงบ่ดีนี่มันอาจจะได้ลูกบ่หลายครับเพราะว่า ก่อนงัวจะเป็นสัตว์ก็สมบูรณ์คนก็งัวก็ต้องสมบูรณ์นํครับ น่าจะติดอยู่หรอกครับเบิ่งทรง เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้อง อ่าจุงอีกรอบกันนะพ่อจุงอีกรอบกันนะทายงทายางพี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะ จุงอีกรอบ เออจุงอ้อมๆไปอ้อมวงกลมใหญ่ๆจักหน่อย พี่น้องเพิ่นจังสีแนมเห็นแนมมันนี่เออจูงไปอ้อมวงกลมเออ อ้อมวงไปเดี๋ยวลูกมันสิย่างน้ำก้นบาด เออจูงไปจูงมา ตีด่ากันมา ถึงครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อยบ่ไก่ส่งฟรีครับพี่น้องบ่ไก่ส่งฟรี โทรเข้ามาเด้อครับต่อรองราคากับผมได้โทรเข้ามานำ ติดต่อผมโทรเข้ามาหาผมหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ เบอร์ไลน์ก็ศูนย์เก้าสอง แปดศูนย์สอง สามเก้าศูนย์สี่ครับเบอร์ไลน์โทรเข้ามา ต่อรองราคา บ่ไกลก็ส่งฟรีให้ได้ครับพี่น้อง อ่าซุมื้อนี้ก็ กิโลละสิบเจ็ดบาท ค่ารถกิโลละสิบเจ็ดบาทครับ บางเจ้าบาง ขั้นกะบางบริษัทกะ กิโลละยี่สิบครับก็แล้วแต่ แล้วแต่ เพิ่นสิเอา เอาจูงมาจักหน่อยจูงมาอีกเอา ให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆอีกบาดนี้ จักหน่อยก็จบคลิปแล้วครับพี่น้อง เบิ่งดีๆเด้อครับ ผู้ใดมักครับนาซื้อนาเลี้ยงอยู่ดอกครับพี่น้อง ลูกก็ใหญ่แล้วแถมเอาไปรุ่นเอาท้องอีกครับ เบิ่งครับ บ่ขาดทุนแน่นอนครับซื้อไป สามหมื่นสองพันห้าร้อยบ่ไก่ส่งฟรีครับเบอร์ศูนย์เก้าสองแปดศูนย์สองสามเก้าศูนย์สี่ครับ หนุ่มรถเข็นครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้ครับเอาพูดมาคุยกัน อยากได้ราคาใด อยากได้ราคาเท่าใดก็ต่อรองราคาผมได้ครับบ่ไก่ผมส่งฟรีให้ได้ครับ ถ้าบ่หนักหลาย ถ้าไกลก็จังออกค่าส่ง เองครับก็ออกผมก็สิออกซอยแหน่จักหน่อย อ่าทางผู้ซื้อก็ออกใส่เติมเอาครับไปประมาณนี้ครับ เว้าคุยต่อรองกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆได้งัวมาใหม่เดี๋ยวผมเอามาเปิด แบ่งให้พี่น้องคือเก่าครับพี่น้องในราคาจับต้องได้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เอาไว้ไปกินเฟื่องกินหญ้าดิเหรอ